วันนี้บวกกับโอกาสที่
ครับผมมอบพิธีมอบแชมป์นะครับรองชนะเลิศอันดับ 2 ฟันแท้3 คู่ขึ้นไปนะครับ
คณะกรรมการหรือทีมงานได้จัดงานขึ้นมาวันนี้นะครับ ในวงการ
ครับผม
ควายนะครับบริษัทเองก็มองเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่มีมูลค่าสูงนะครับก็อย่างที่จัดงานในวันนี้
ตัวนี้ ได้ที่ 3นะครับได้ที่ 3
นะครับก็เรียกว่าควายเงินแสนเงินล้าน นะครับนี่คือช่องทางหนึ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้ ความสมบูรณ์ด้านอาหารครับที่ทั้งสายพันธุ์ควายพัฒนาขึ้น แล้วก็อาหารหยาบหลายๆท่านคงจะเจอครับว่าหายากขึ้น ความสมบูรณ์ของตัวอาหารที่
ผม
ลดลงไปกับ
ตัวนี้ได้รองชนะเลิศนะครับหรือได้ที่ 2แล้วนะครับ
สายพันธุ์ควายที่พัฒนาขึ้น บริษัทเลยมองว่า
ครับผม
ตรงนี้ควรจะได้รับการเติมเต็มครับ
ดีใจน้ำเจ้าของนะครับดีใจน้ำเจ้าของ
เพราะฉะนั้นหลายท่านที่เจอปัญหาหลายฟาร์มที่เจอปัญหาบริษัทก็ทำงานวิจัยนะครับทำงานวิจัยร่วมกับหลายๆภาคส่วนนะครับก็
ผม เอาใจ สาย FC ควายเผือกนะครับมื้อนี้ครับแชมป์3 รุ่นเลยนะครับ
ผลิตอาหารสัตว์เข้ามาเติมเต็มนะครับเพราะฉะนั้นฟาร์มไหนที่นะครับเจออุปสรรคหรือปัญหาว่าควายไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับควายให้ลูก ปัจจุบันนะครับก็มีโอกาสได้เงินเร็วขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่บริษัทมองก็คือหลังจากเวทีประกวดครับวันนี้มีควายเงินแสนควายเงินล้านแล้วถามว่า
มาแล้วนะครับ ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่ง ครับ ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่ง
ส่วนที่ประกวดไม่ผ่าน หรือไม่ได้รางวัล ควายพวกนี้ไปไหน
ครับผม
APM เลยกลับมามองว่านอกจากในด้านที่เป็นสวยงามในด้านที่เป็น
ชนะเลิศนะครับชนะเลิศทีมผู้กองเป็กนะครับทีมงาน
พันธุกรรมสายพันธุ์แล้ว ก็ยังมีควายก็ยังมีองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งเนื้อแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับ
ผม
APM ก็เลยเข้ามา
แชมป์นะครับแชมป์
ส่งเสริมนะครับควายที่ไม่ผ่านกระบวนการประกวดนะครับก็สร้างเป็นระบบเขาเรียกว่าควายขุนระยะสั้นนะครับ เกษตรกรเมืองไทยก็จะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามอีกว่าขุนแล้วเลี้ยงขุนแล้วนะครับก็คือกลุ่มพวกนี้ครับไม่ผ่านการประกวดก็เอามาขุนครับขุนแล้วขายไปที่ไหนนะครับ อันนี้เราเจอมาตั้งแต่ผมเด็กๆครับเกษตรกรก็จะมีปัญหาเรื่องตลาดมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น APM ก็จะนอกจากพัฒนาเรื่องตัวอาหารแล้ววันนี้ก็
ดีใจน้ำนะครับนี่ครับแชมป์
พัฒนาเรื่องตัวตลาดครับขุนแล้วบริษัท
ฟัน 3คู่ขึ้นไปนะครับแชมป์ฟัน 3คู่ขึ้นไป
รับซื้อ นะครับรับซื้อนี่คือเรื่องตลาดที่เราจะมีให้ ปัจจุบัน 3-4 เดือนหรือ 5 เดือนไม่เกินนี้ครับเป็นควายขุนระยะสั้นเพื่อจะเอาเนื้อควาย
ซื้อหยังก็อ้ายนี่ ซื้อหยังนี่ตัวนี้
ไปบริโภคครับ
มังกรฟ้า
อีกส่วนหนึ่งที่บริษัทเข้ามาช่วย